<coughs> เมื่อวานแอดบอกว่าไอ้สามชุดเนี่ย มันจะมาชุดหนึ่ง ไอ้สามตัวนี้ สามชุดนี้ สูตรนี้นะ อืม มันจะมาชุดหนึ่ง ทีนี้ไอ้ไอ้สามชุดเนี่ยแต่ถ้ามันมาตรงกับตัวนี้เมื่อไหร่ เออ เดี๋ยวได้เรื่อง ได้เรื่องแน่ มันได้ เจ็ดเก้าอะ แต่ทำไมต้องเป็นต้องต้องจับเก้าเจ็ด ไม่รู้ศูนย์เป็นอย่างเงี้ยต้องเจ็ดเก้าก็ต้องเอาเก้าไว้หน้าตลอด มันก็ออกมาตรงๆ <coughs> นี่ลองมาจับ ตอนนี้สองตัวพอจับเข้าแล้ว นี่เราจะลองมาจับ สามตัว อืมพอปกติออกพอลองจับ วี ไอ พี ดู ลองจับเลยจับ วี ไอ พี ดูอ่ากูรู้แล้วมึงยืนตัวนี้มา อ่า ลองจับดู อ่า จับชุดไหน ชุดบนนี้อ่าชุดบนนี้อ่าชุดบนนี้ บนนี้บนนี้ แต่ชุดล่างเนี่ย อืม มันก็เด่นอยู่นะ ถ้าพอได้ มันก็โอเค เพราะฉะนั้นฮานอยอ่ะมันออกซ้ำไปซ้ำมาก็จริงแต่ไม่ใช่ไปซื้อถูกง่ายๆคลิปนี้ก็จะบอกไว้แค่นี้ ที่ไอ้ที่สามเข้ามาสามชุดนี้เขาก็นั่งกันแล้ว